รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ศูนย์การแพทย์ธนบุรี ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้กับเรื่องราวแห่งความสุขที่อ้อมนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ เรามาเริ่มต้นความสุขแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะเป็นเรื่องของกฎหมายน่ารู้ในดูช่องส่องกฎหมายไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงดูช่องส่องกฎหมาย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
เอ๊ะเวลาบางคนเนี่ย มันร่ำรวยผิดปกติ อาชีพเป็น messenger โอ้โหแต่บ้านนี่รวยมากเลยโอ้โหทั้งทองหยองทั้งเพชรทั้งโอ้โหจิปาถะหรือว่าอาชีพ ขายของชำเล็กๆน้อยๆ เข็นตั๊กแตนขาย จะโอ้ยที่บ้านนี่โอ้โหร่ำรวยทรัพย์สินเยอะแยะเฮ้ย สงสัยว่าไอ้ทรัพย์สินเหล่านี้มันจะมาได้โดยผิดกฎหมายเนี่ยเขาบอกมีวิธีกันยังไงหรือเปล่าว่าเราจะช่วยทางราชการได้ไหมแบบไหนอย่างไร มันมีอยู่กฎหมายเรื่องนึงครับเรื่องคดีฟอกเงินพวกคดีฟอกเงินเนี่ยพวกที่ร่ำรวยผิดปกตินะครับพวกฉ้อโกงประชาชนพวกค้าประเวณีพวก เจ้ามือหวยเจ้ามือบอลจัดให้มีการเล่นการพนันหรือพวกข้าราชการที่ประพฤติทุจริตประพฤติมิชอบพวกนี้ร่ำรวยผิดปกติ เราสามารถยึดอายัดทรัพย์เอาไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็มาพิสูจน์ว่าทรัพย์พวกนี้คุณได้มาแบบไหนยังไงบางรายนะครับโอ้โห ไม่มีอาชีพอะไรเลยแต่บ้านนี่โอ้โหเป็นร้อยล้านสงสัยว่าไอ้นี่เป็นกระบวนการค้ายาเสพติดเราก็ใช้กฎหมายฟอกเงินเนี่ยเข้าไปยึดอายัดไว้ก่อนแล้วก็มาพิสูจน์ก่อนว่าคุณได้มาเป็นไงถ้าคุณได้มาแบบลอยๆมาเลยนะครับโดนยึดอีกข้อนึงครับคือไม่ใช่พวกกฎหมายฟอกเงินแต่ ประเภท ไม่ได้ขายยาเสพติดไม่ได้ ค้าประเวณีไม่มีบ่อนการพนันไม่มีอะไร เพชรรวย รวยมากปึ๊บปึ๊บไปเจอโอ้โหอย่างวันก่อนนะครับที่ตำรวจไปยึดอายัดพวกคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการฟอกเงินนี่นะครับ เสร็จแล้วไปเจอบ้านหลังหนึ่งในสลัม แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเยอะแยะหมดเขาประกาศหาเลยครับมาดูหน่อยนะครับนี่มาบ้านในสลัมมีทรัพย์สินแบบนี้นะใครเป็นเจ้าทุกข์มาร้องเรียนหน่อยมาร้องเรียนหน่อยมาร้องเรียนหน่อยว่า เรื่องนี้เนี่ย ของทรัพย์สินเหล่านี้เนี่ยเป็นของคุณหรือเปล่า สงสัยว่าจะเป็นพวกตีนแมวพวกลักทรัพย์มาหรือพวกอะไรต่างมา ก็ต้องทำงี้ครับว่าเขาบอกไอ้ทรัพย์สินอันไหนนะครับ ที่มันได้มาจากการกระทำความผิด เลือดสงสัยว่าได้มาจากการกระทำความผิดอย่างนี้ตำรวจก็มีอำนาจนะครับที่จะยึดเอาไว้ก่อน เพราะเนื่องจากทรัพย์สินเขาเนี่ย สงสัยว่าจะได้มาจากการกระทำความผิดเพราะฉะนั้นประกาศหาเจ้าของก่อนใครเป็นเจ้าของว่าแสดงตัวปึ๊บมีคนมาแสดงเจ้าของอ้าว แล้วทรัพย์พวกเหล่านี้คุณได้เป็นยังไงสอบสวนก่อนอ่า เพื่อจะ หาว่าคุณได้ทรัพย์เหล่านี้มาจากการกระทำความผิดหรือไม่เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นพลเมืองดีถ้าพบเห็นใครที่ร่ำรวยผิดปกติหรือสงสัยว่าไอ้นี่สงสัยว่าจะประกอบอาชีพอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลแน่นอน เพราะมันไม่มีทางจะรวยขนาดนี้ โอ้โหรวยจริง อย่างนี้นะครับแจ้งกับทางราชการได้
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวกฎหมายที่อ้อมนำมาฝากในวันนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะคะอะค่ะตอนนี้เรามาพักเบรกเรื่องของกฎหมายกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้พี่ปุ้ยรอเราอยู่ในโยคะนมัสเตค่ะ
ช่วงโยคะนมัสเต สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงโยคะนามาสเตนะคะ และคุณผู้ชมนะคะ ก็ได้เห็นวิธีการเล่นอโคโยคะกันพอสมควรแล้วนะคะ การเล่นอโคโยคะนะคะ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังทำให้เกิดสัมพันธภาพทางครอบครัวด้วยค่ะ
เหตุผลที่การเล่นอะโครโยคะสามารถสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวได้ ก็เนื่องจากอะโครโยคะต้องใช้ผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป ทำให้เกิดเป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัยความร่วมมือ ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ซึ่งถ้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันด้วยแล้ว ก็จะช่วยให้การเล่นอะโครโยคะมีการเคลื่อนไหวท่วงท่าที่สอดรับกันได้ดีมากยิ่งขึ้น ท่าวอร์มอัพที่เหมาะสมก่อนจะเล่นท่า Platysmo Counterbalance ก็คือท่าโยคะพื้นฐานที่ชื่อว่าท่าสุนัขก้มหน้า ซึ่งจะช่วยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อหลัง หน้าท้อง ลำตัว มือ และกล้ามเนื้อแขน ได้มีการยืดหดตัว สามารถรองรับต่อการเล่นอะโครโยคะในท่า Platysmo Counterbalance ได้เป็นอย่างดี เริ่มด้วยผู้เล่น flyer ทำท่าคุกเข่ามือยันลำตัวลงกับพื้น ในขณะที่ผู้เล่น base นั่งลงทางด้านปลายเท้าของผู้เล่น flyer โดยสอดขาเข้ามาตรงกลางด้านในระหว่างขาทั้งสองข้างของผู้เล่น flyer จากนั้นผู้เล่น flyer ยกส่วนลำตัวขึ้นเป็นรูป V-shape พร้อมทั้งยกขาสปริงขึ้นทั้งสองข้างเพื่อให้ผู้เล่น base ใช้แขนทั้งสองข้างจับขาผู้เล่น flyer ดันขึ้นชูไว้เหนือศีรษะให้เป็นท่า L shape ก่อนที่ผู้เล่นฟลายเออร์จะยกส่วนสะโพกขึ้นให้ตั้งเป็นมุมฉากกับลำตัวโดยให้หัวไหล่อยู่บนข้อมือ ทำค้างไว้ห้าวินาทีก่อนกลับสู่ท่าเริ่มต้น
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าในภาวะสังคมปัจจุบันนะคะ ครอบครัวมักจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ การเล่นอโคโยคะเนี่ยก็สามารถช่วยให้สัมพันธภาพในครอบครัวเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในช่วงโยคะนามาสเต วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน สปาสเปรย์แค่เพียงพ่นก็ผ่อนคลาย หายปวดเมื่อย ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขของเราในวันนี้ในช่วงสุขแกะกล่องค่ะ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับอาการปวดหลัง สาเหตุที่เกิดขึ้นจากอาการปวดหลังของคุณผู้ชมก็คือการที่ออกกำลังกายผิดท่าบ้าง หรือว่ายกของหนักมากเกินไป ดังนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้อ้อมจะหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมให้ได้อย่างแน่นอนนะคะ และพูดถึงอาการปวดหลังในวันนี้ก็ต้องนึกถึงคนคนนี้ค่ะ เพราะว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณคมพนมเจริญแพ่งจินดา ท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัทสยามเฮิร์บสวัสดีค่ะคุณต้น
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะคุณคุณต้นขาคุณผู้ชมเนี่ยสงสัยคือมีมี
ครับผม
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในการดำรงชีวิตของเขานั่นก็คือการที่เขา ดำรงชีวิตแล้วก็อาจจะมีการยกของหนักอาจจะไปตอนเย็นๆไปออกกำลังกายแล้วก็มีการออกกำลังกายได้อย่างไม่ถูกวิธีอาจจะมีการออกกำลังกายแบบผิดท่าหรือลุกขึ้นลุกนั่งอะไรที่มันแบบว่า
ครับ ครับ ครับ
อาอาจจะรวดเร็วเกินไปทำให้เกิดอาการปวดหลัง ดังนั้นค่ะนอกเหนือจากสาเหตุที่อ้อมบอกแล้วเนี่ยมันยังมีสาเหตุอะไรที่มันส่งผลต่ออาการปวดหลังอีกบ้างไหมคะ
จริงๆอาการปวดหลังหรือปวดเอวที่กล่าวถึงเนี่ย มันมันมีหลากหลายสาเหตุเช่นการยกของหนักยกของผิดท่า
ค่ะ อ
การออกกำลังกาย
ืม ค่ะ
นะครับอาการปวดหลังมันมันมันเยอะมากที่จะกล่าวถึงเพราะว่านอนผิดท่าก็ปวดหลังได้
อืม ลุกผิดท่าก็ได้ใช่ไหมคะโอ้โห
ลุกผิดท่า ก็มีสิทธิ์เพราะว่าอาการปวดหลังเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าบางคนเขาจะว่าปวดหลังคือปวดกระดูกไม่ใช่ปวดหลังคือเกิดจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบางทีมันบิดตัว
ค่ะ อ๋อ หรือว่าการนั่งนานๆเนี่ยเป็นสาเหตุด้วยไหมคะ
เป็น
แบบท่าไหนท่านั้นนานๆอืม
นอนนานๆ นอนนานๆนั่งนานๆ
ค่ะ
เคยไหมครับว่าโอ้วันนี้อยากนอนมาก อยากนอนจริงๆ พอนอนยาวปั๊บปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัว
อ๋อ
นั่นแหละครับ ก็คืออาการที่อยู่ในท่าเดียวนานๆ
หรือผู้ป่วยที่ต้องมีการพักฟื้นแล้วต้องนอนท่าเดิมนานๆอย่างนี้ก็น่าจะเกี่ยวใช่ไหมคะ
พวกอัมพฤกษ์อัมพาตเกี่ยว
อืม
นั่นก็คืออาการทำให้เกิดอาการปวดหลัง แต่นี้พออาการปวดหลังเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องมาแก้กันว่าจะทำยังไง จะบำบัดยังไง
ค่ะ อ๋อ
ผู้ป่วยถึงจะรู้สึกเบาขึ้น
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าพูดถึงย้อนกลับไปที่อาการปวดนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนเหล่านั้นปวดเนี่ย แล้วมาเริ่มปวดแบบนานๆ ปวดแบบเรื้อรังไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีผล ต่อเนื่องในอนาคตอย่างไรบ้างคะ
คืออาการปวดหลังเนี่ย พอปวดนานๆ หรืออาการที่ฉีกขาดของกล้ามเนื้อทำให้ปวดหลังได้เนี่ย เมื่อนานเข้ามันจะเป็นเรื่องของพังผืด เป็นเรื่องของอะไร
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งครั้งหน้า
มันจะมีพังพังผืดเข้ามาหุ้มอีก
ครับ ซึ่งครั้งหน้าเราจะคุยกันถึงเรื่องพังผืด
อืม
แต่ แต่วันนี้ เรามาดูเรื่องอาการปวดหลังให้ชัดเจนก่อน
ค่ะ
นะครับ ว่าอาการปวดหลังมีผลต่อไปคือเมื่อเส้นมันยึด เส้นมันบิดตัว กล้ามเนื้อบิด คุณก็จะขยับไม่ค่อยได้ มันเป็นอาการที่ทำให้คุณทรมานใน
อืม
ในท้ายๆมากๆครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าพูดถึงสมุนไพรตัวหนึ่งที่เรียกว่าเถาเอ็นอ่อน ตัวนี้สามารถมาช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ไหมคะ
ครับ ตัวสปาสเปรย์ตัวนี้เนี่ยที่มีเถาเอ็นอ่อน เถาวัลย์เปรียง
ค่ะ
ใบบัวบก ลาเวนเดอร์ เป็นสี่ตัวหลักๆเนี่ย
อืม
ช่วยได้ไหม เรา เราเคยคุยกันมาแล้วในเรื่องเถาเอ็นอ่อน เถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อน
ค่ะ
เถาวัลย์เปรียงไปช่วยเรื่องคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
คลายเส้นเอ็น
ค่ะ
ดังนั้นอาการบิดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น อย่างที่ผมเคยพูดเรื่องไมเกรนจำได้ไหมครับที่อาการบิดตัวของ
ค่ะ ค่ะ เกร็งอืม
เกร็งของกล้ามเนื้อ บิดปั๊บเส้นเอ็นก็บิดตาม
ค่ะ
อาการของกล้ามเนื้อบริเวณหลังหรือเอวก็เหมือนกัน
อืม
มันจะค่อยๆคลาย เมื่อพ่นไปเรื่อยๆจะค่อยๆคลาย
ค่ะ
นะครับ พอคลายตัวได้ มันจะไปฟื้นฟูพวกใบบัวบกต่างๆ มันจะไปช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อบริเวณนั้น
ที่มันบอบช้ำอื
ให้มันที่มันบอบช้ำให้มันดีขึ้น
ม
ครับ
ค่ะ อ๋อ มันก็จะเป็นกลไกในการทำงานแบบนี้
ครับ
โอ้ พอพูดถึงเรื่องอาการปวดหลังนะคะ คุณต้นค่ะ คืออ้อมมั่นใจเลยว่า มีครึ่งครึ่งอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ต้องมีคนที่เคยในตัวเลขของประชากรทั้งหมดนะคะเอาว่าต้องอย่างน้อยต้องมีครึ่งครึ่งแหละที่
ครับ
ที่ ที่ประสบปัญหาแบบนี้
ครับ
ซึ่งมันเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นได้ ได้บ่อยครั้งในชีวิตประจำวันในการทำงาน ในการทำงานในการดำรงชีวิตของเรา
ครับ
ดังนั้นถึงได้บอกว่าถ้าคุยในเรื่องอาการปวดหลังเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะมีดีเทลอะไรละเอียดมากมาย
เยอะมากครับเยอะมาก
แล้วถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้ให้มันละเอียดมากไปกว่านี้เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะปรึกษาได้ทางไหนบ้างคะ
ได้ครับ โทรมาที่ call center นะครับ
ค่ะ
หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม เก้า แปด สี่ แปด สี่
อื
ครับ
มอีกครั้งนะคะอีกสักครั้งค่ะ
ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม เก้า แปด สี่ แปด สี่
นี่แหละค่ะเบอร์นี้โทรมารับรองว่าได้รับคำปรึกษาอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็จะได้หายปวดกันแต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะหายปวดอย่างเดียวไม่ได้รู้ป่ะมันยังได้บุญด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องเกี่ยวกับการที่
ครับ ครับ ครับ
นอกจากบรรเทาปวดแล้วสามารถได้บุญด้วย
ครับรายได้ทุกขวดที่เกิดจากการ ซื้อสปาสเปรย์เนี่ยเราได้ถวายวัดนะครับ
ค่ะ
เราได้เข้ามูลนิธิ
ค่ะ
พระยุไรไภสัชคุรุสงเคราะห์นะครับณ
อืม
วัดธรรมปัญญารามบางม่วง
ค่ะ
ครับ เพื่อไปสร้างวัดแล้วก็ช่วยคน
ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากที่เราจะบรรเทาปวดแล้วเรายังได้บุญอีกด้วยหาที่ไหนไม่ได้นะคะที่นี่เลยค่ะสามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
ครับ
ออยากจะ รู้อะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้หรือว่ามีปัญหาในด้านอื่นก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ครับ
จดได้เลยค่ะเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะรับรองว่ามีคำตอบให้กับคุณผู้ชมแน่นอนเขาบอกว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะเบอร์นี้เบอร์นี้เนี่ยสามารถที่จะดูแลคุณผู้ชมได้ดีเลยทีเดียว
เห็นด้วยครับ ครับ ช่วยบรรเทาบำบัดให้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะและวันนี้ค่ะเราก็ได้รู้เรื่องถึงการอาการบรรเทาอาการปวดหลังกันไปแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ค่ะที่ท่านสละเวลามาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบคุณคุณคมพนมเจริญแพ่งจินดาหรือว่าคุณต้นนะคะท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัทสยามเฮิร์บขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทางรายการนะคะคุณผู้ชมและในช่วงนี้ค่ะอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปที่งาน THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบหก ตามน้องลิชาไปดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจในงานนี้บ้างไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด
ช่วง Happy Reward สุข Reward
ค่ะช่วงสุขรีวอร์ดนี้นะคะก็พบกับลิชาค่ะวันนี้ลิชาพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในงาน THAIFEX World of Food Asia ปี สองพันสิบหก ค่ะและตอนนี้นะคะลิชาก็พาคุณผู้ชมมาอยู่หน้าบูธของเทพผดุงพรค่ะซึ่งบูธนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานเลยนะคะส่วนด้านหลังนี้นะคะจะเป็นคุณพลตันทเสถียรค่ะเชฟชื่อดังของเรานะคะซึ่งกำลังสาธิตการทำอาหารนะคะจากวัตถุดิบของเทพผดุงพรอยู่ค่ะแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราตามลิชาไปดูเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะพูดคุยกันแบบเจาะลึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกับท่านผู้บริหารค่ะ คุณอภิศักดิ์เทพผดุงพรค่ะ กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการฝ่ายขายต่างประเทศบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะลิช่าเห็นนะคะบรรยากาศในงานเนี่ยมีคนครึกครื้นเยอะแยะมาก แล้วก็ให้ความสนใจกับบูธนี้มากๆเลยนะคะ อยากจะถามท่านนะคะว่าการจัดงานในวันนี้เนี่ยมีจุดประสงค์ในด้านใดบ้างคะ
อ๋อ ปกติถือว่าเป็นการจัดงานประจำปี
ค่ะ
นะครับของประเทศไทยเลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดใน
ในประเทศเรานะคะ
ในประเทศนะครับผม ก็จะมีลูกค้ามาค่อนข้างมากมาประจำเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่
ค่ะ
ครับ ก็เป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ของเราด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็คือตัวน้ำมะพร้าว
อืม
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเทรนด์คนเริ่มรักสุขภาพ
มากขึ้นค่ะ
มากขึ้น ครับ เท่าที่ผมได้ยินมาน้ำอัดลมหลายๆยี่ห้อ
ค่ะ
ยอดขายตกลง แต่น้ำพวกเพื่อสุขภาพนี่เพิ่มขึ้นมาก
เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ จนถึงกับขนาดเจ้าน้ำอัดลมใหญ่ๆหยุดผลิตไปก็มี
อืม
มาผลิตแต่เฉพาะน้ำพวกน้ำมะพร้าวพวกอะไรเพื่อ
น้ำมะพร้าวน้ำผลไม้มากขึ้นค่ะ
ผลไม้ครับ เพราะน้ำของเราเป็นน้ำตาลก็ต่ำ
ต่ำค่ะ
นะครับ แต่มีเกลือแร่สูง
อืม
ก็เลยเน้นเพื่อสุขภาพ
ค่ะก็เหมาะกับคนที่รักสุขภาพ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้กระแสการรักสุขภาพเลือกทานอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยมาแรงมากๆเลย อยากจะขอถามอีกนิดนะคะว่าอย่างตอนด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นชาวเกาะใช่ไหมคะ เป็นน้ำมะพร้าว อย่างที่ท่านเรียนไปเมื่อกี้นะคะว่าจะเป็นมีแร่ธาตุมากขึ้น แล้วก็น้ำตาลลดลง ก็จะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพมากขึ้น แต่อยากจะขอเน้นนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงต้องมีรูปของลิเวอร์พูลอยู่ด้วยคะ
ครับ เราได้ตกลงเซ็นสัญญาเมื่อต้นต้นปีนี้
ค่ะ
กับทางทีมลิเวอร์พูลเพราะว่าเขาก็เป็นเท่าที่ทราบๆนะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นทีมในใจของคนไทยพอสมควร
ค่ะ หลายๆคนนะคะ
นะครับหลายๆคน แล้วก็ถือว่ายังไม่มีสปอนเซอร์
ค่ะ
โดยตรงซึ่งเป็นบริษัทของไทย
ค่ะ
ในเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อคุณภาพ
อืม
และก็เป็นประโยชน์โดยตรงกับผู้ที่ออก
ค่ะ
กำลัง
ค่ะ
เยอะๆ เสียเหงื่อไปอะไรนี้จะ
อืม
ทานค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ไปทดแทนเกลือแร่
ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องแม่พลอยบ้างดีกว่า แม่พลอยเนี่ยเป็นแบรนด์ของไทย แต่ว่าได้ไปโด่งดังที่ต่างประเทศ เป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วตอนนี้นะคะ หลาย หลายท่านอาจจะทราบดี และหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ ซึ่งตอนนี้นะคะ แบรนด์แม่พลอยก็ได้กลับมาที่เมืองไทยแล้ว ให้อธิบายหน่อยได้ไหมคะว่ากลับมาเนี่ยจะมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นยังไงบ้างคะ
ปกติเราจะมีเริ่มจัดกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับ
ค่ะ
แม่พลอยตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งเราก็เดนกิจกรรมจัดทั่วประเทศเลย
ค่ะ
เราพยายามที่จะ ให้คนไทยได้กลับมารู้จักกับแม่พลอยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างแบรนด์แม่พลอยเนี่ยค่ะ จะมีสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับ ปัจจุบันแบรนด์แม่พลอยเราจะมีพวกเครื่องแกงอยู่เก้าชนิดนะครับ
ค่ะ
ทั้งเขียวหวานเผ็ดแดงพะแนง
อืม
สรุปว่าเก้าชนิดนะครับ
ค่ะ
และนอกจากพริกแกงแล้วยังจะเราจะมีพวกน้ำจิ้มไก่
ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำบ๊วยเจีย และหลังสุดเราเป็นทำน้ำสลัด
ค่ะ
ซึ่งยอมรับสลัดนี่เราขายดีมากในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ออสเตรเลียนะครับ
อืม
ประชาชนเริ่ม
เริ่มให้การตอบรับมากขึ้น
รู้จักสินค้าตอบรับมากขึ้น
ค่ะ
แล้วของเราจะเน้นไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ค่ะ
ไม่มีปรุงสิ่งปรุงแต่งอะไรอย่างอื่นนะครับ นอกจากธรรมชาติโดยตรง
ค่ะ
เพื่อสุขภาพของทุกๆท่านนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ผู้ที่รักสุขภาพทั้งหลาย มาใช้กิจผลิตภัณฑ์ของของเรานะครับ คือตราแม่พลอยนะครับ
เอาละค่ะสำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะ อยากจะได้อาหารหรือว่าเครื่องดื่มดีๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ชาวเกาะนะคะ แล้วก็แม่พลอยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอภิศักดิ์เทพผดุงพรค่ะ
ครับได้ครับ
และนี่ค่ะคือเรื่องราวแห่งความสุขนะคะ ที่อ้อมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ แต่เองแป๊บเดียวเองดูสิเนี่ยหมดเวลาแห่งความสุขอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ สัปดาห์หน้าอ้อมจะมีเรื่องราวแห่งความสุขมากมายมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำสวยๆค่ะ โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนขอบพระคุณมากๆนะคะ กลับมาพบกับอ้อมในรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขได้ใหม่นะคะ ทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงครึ่งช่องห้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Oh my, when I see.